สบายดีจ้ะพี่น้อง น้าบ่าวเพิ่นมานำเอางัวเอาควายพี่น้องไง เฮาสิลงไป เอานั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่สิลงไปอันนั้นน้องพรชวนมา เอาเลขอีกเลขไทยสุด หกสองนั่นแม่น้อยบ่ได้ซื้อหกสองนะพี่น้อง แม่น้อยซื้อแต่สองเจ็ดเจ็ดสองมันออกหกสองบัดนี้เนาะ แม่น้อยก็ถือ แต่อัน ถือสามศูนย์พี่น้องเอ้ย ไปเก็บอะไรหน่อยไหมฮะเออน่าใช่บึ้งฮะอยู่ใส่ เฮาสิไปขออยู่น้ำไผบ่พรเฮาสิไปขอในใจ เดี๋ยวเรามาเรายังบ่ได้มาเราเมื่อก่อนนะ
อาจารย์หลบบ่ฮะ
เราไป
เออ เจ้าที่ห้องแล้วอาจารย์หลบพี่สังเจ้าผัด
อุ้ยลืม
พอเท่าแล้ววะห้องเรา
พ่อเฒ่าซะบ่
ลุงลุงห้องเราลุง ค่อยห้องเขาก็นาบ่าวแล้วเจ้าห้องเราลุงแหละ
ไอ้จิมเอิญอาจารย์เลย
เอออาจารย์หลบ
เอาของข่อย
เราไปเที่ยวเมืองไหนเราเนี่ย เราให้หางัวหากล้วยให้บ่พร
บุญเคยมองเดี่ยวเฮือนเรา
แต่ละเทื่อว่าหลักเอาน้ำข่อยนี่เลย
เดี๋ยวเด็ก
งัวเราไหน
เราจะเห็นที่ย่างไป
ไม่ใช่พญาบึ้งนะ
เออยังพญาบึ้ง
พรว่าให้ขออยู่น้ำหูอันหูอันวึ่งเด้อพญาบึ้งเด้อเนาะ
เปลี่ยน
แม่นบ่พร
เปลี่ยนสถานที่ใหม่
ฮะเปลี่ยนสถานที่ใหม่เนาะ เมื่อวานนี่อันนี้ มันออกล่างนั่น
ซิวซิวหน่อยหนึ่งข่อยให้ไม่หน่อยเอ้ย
บ่
ข่อยก็ซื้อกัน
เอา เอาเจ้าเงินมาใช้มาซื้อ
เงินไม่น้อยให้เด้
อ้าว
ไม่น้อยให้นะดิ
เออ
ซิวหน่อยหนึ่งว้าต่อ
เออ เขาซื้อเลขยัง
ป้าซื้อเลขเป็นอีกบ่นะ
มันก็เป็นเลยเนาะพรอยากถึกเลข
เลขปลาแกง
ฮอดแล้วเอาเด็กๆสบายดีลุงป้าแน่
สบายดีจ้าป้าลุง
สวัสดีลุงป้านา
ไอติมเด้
สบายดีจ้าป้าลุง
ไอติมก็มานำเด้อจ้าพี่น้องอย่าปากบ่อ้ามันกี่โล
อุ้ย ใส่
พรมันกี่โลพรเนี่ย
เฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้บ่ยาก
ได้บ่
ง่ายๆเคล็ดลับของกู เคยได้
น้องพรว่าสิพามาขอหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ
หวยลาว
มือแรงนี่หวยลาวออกเพิ่นว่าสิให้มาขอนำพญาบึ้งบ่
ผู้เดียวเลยตัวเขาพันเถอะเขาซื้อ
พันได้นะมื้อนี้ฮะ
โบและโบและ
เอา
พันเลยพันละซื้อเลย
เอาบอกข่อยแหน่แหละข่อยก็อยากถือกเด้ เออเจ้าก็บอก
ถือกระเซีย
<laughs> บอกข่อยเด้อพรเด้อเขียนให้ข่อยเด้อ
ใช้เงินใช้เงินเมื่อบ้าน
เออ พรบ่บอกก็จะเขียนให้ข่อยก็นี่พรเขียนใส่นี่ให้ข่อยเด้อ บ่เว้าก็ได้เขียนเขียนให้ข่อยเด้อ อ่านเพื่อค่อยถือข่อยก็ ซื้อให้เจ้าคือกันได้ไง ข้าวน้ำทำปลา แม่นบ่ ไม่ใช่ฮูเพิ่นน่ะ
ดิ
ใช่ อ้า
ใส่ซะเลย
แม่นเพิ่นให้โชคได้
อ้าเปิด
นี่นะ
ได้สองงวดแล้วเด้
พญาเบิ่งพี่น้องนี่นี่นี่ นี่
บนี้สน้อยเพิ่นบอก
หาปัดแต่งขันหาแต่งขันหา
แม่งท้อง
พรแต่ง อืม
เห็ดบ่เป็นเห็ดบ่ถึกสูตรบ่ได้เด้อ
เออ
มึง
เอา
เอาเองหรอก
จับตัวทีม
เลขข่อยเขียนน่ะได้ ล่อนั่นน่ะนะ หนึ่งฮอตเก้าได้ศูนย์ฮอตเก้าแล้วข่อยเขียนมา
ไปว่าซีดมัน
เก็บน้ำออกเก็บน้ำออกไอ้ที่มันนั่งง่ายเด้เฮาสิวางเบิ่งเนาะ พรเดี๋ยวเขียนให้ข่อยเด้อเลขเด้อพรเด้อเขียนบอกข่อยอยู่ในนี่เด้อเด้อพรเด้อ
อีหยังอัน หูบึ้งนี่
เพื่อข่อยถือก็มีได้
เออ
เฮาเอาอยู่ในนี่แน่มันมันสิตรงกันบ่
เอาบ่
อย่ามัน
เอาเงินกับเขาของของของคิดแล้วแหละ
อืม ฮะน้องพรสิเป็นคนเฮ็ดเองเพิ่นว่า เพิ่นขึ้นไปสวนเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เพิ่นขึ้นไปสวน
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
แม่น้อยมาขอหวยลาวนำพญาบึ้งนี่แหละอยู่ในฮูบักใหญ่ๆพี่น้องนี่นั่น
ได้สองงวด
บ่ เอาได้ ได้ให้ไผเลขนั่น
ถือมันด้วยกัน
ซื้อ
ก้อเลยก้อเลย กำกำบ่หรือว่าก้อก้อก้อ
ก็แค่ไปให้ไม่น้อย
อ่านี่เด้อเฮาเขียนเลข เลขศูนย์หาเลข เก้าพี่น้องเฮาเขียนมาแล้วเฮาก็สิก้อก้อเขาแล้วว่าว่าเพิ่นสิเขี่ย อัน เขี่ยออกให้เลขหยังเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่
เป็นกัด
อะไรบ่
เป็นกัด
เอ้าแนวนั้นติพร
กัดออกเลย กัดให้เลย
อะไรบ่
เด้เราลงมาเลย
ฮะ
เราหาของบ่เห็นเพีย
เออเราหักสิมาหาดอก
มันก็ได้จะไม่น้อยสี่นาทีหาคู่ตัวนี้อาจจะได้บ่
อืม
เตรียม
ได้ได้บ่เป็นหยัง เออ เออนี่น้องต้องเห็ดขันหาแล้ว ทูบเอาออกมาอันน่ะทูบเอาจากดอกให้พญาบึ้งนะ
ไปสิไปบอกแม่เฮาฝันแล้วเลย
อืมน้ำจิตตบหัวเจ้านะ
เอาจากดอกพร
ปุ่มลง หักออก
เจ็ดดอก
บ้าบ่ ไปตามตรงถึงเอาตามเจียนี่
เอาสิบดอกบ่
เก้า
ตามเจีย
สิบ
เจ็ดหนึ่ง
สิบอัน
สามสี่ นับเป็นขู่ทอง ไต่นะแม่ทอง
เบิ้งพร
ไต่นะแม่
เห็ดแบบใดนะฮะ
ห้ำ
เออห้ำเข่า
ห้ำแบบกอกยานี่แหละ
อ่า
เออ สิห้ำห้ำห้ำเอา โอ้ยกระไพนั่นใต้เอาเสเทียน
จับดู
เอาเข่าแล้วพร พรเอาเจียไปในนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาเลขเข้าไปในในเรียบร้อยแล้วไอติมออกนะไอติมเพิ่นบอกมาสิเห็น
เรียบร้อย
มีแต่เขานั่งถาบ่พรบัดนี้
อืม
เอาเฮาห้องขอเพิ่นแหละ
บ่ยากดอกเอาได้แหละ ได้แต่ละเถื่อได้หนีแล้วผู้เดียว
บอก มาขอนำเพิ่นบ่ด้วยได้
เออ
หืม
เลขพันอยู่ไหนเนาะก็ได้
เขียนให้ก่อนแน่
ช่วยแล้วบัดนี้
เขียนเขียน เขียนให้ก่อนแน่สักจิ๋วเขาก็ได้
เขียนใส่อากาศ
เออเอาเขียน เห็นวาดไปนี่ก็ได้
กอ อ่านแล้ว ตัวกอ
เอาตัวโก้ก็หลายตัวโก้ได้
กบ
กอเดียว
กบ ไก่
เก้า
ตัวปอ
ปลาเออ
เป้า
กระปู เออ
แล้วก็ ตัวบอ
แบ่
เบื่อ
เบื่อ
ถึก
เออ โอเค
เอาสื่อ ดูแล้ว อ่านออกมาแต่ว่า
เพิ่นออกมาหมดแต่ละเทือนนี่
มันดันขึ้นให้
ใช่
ดันขึ้นมา
เพิ่นอยู่ในหูอยู่บ่เลย
อยู่
พญาบึ้งเอ้ยลูกเต้ามาขอเลขขอเบอร์ให้โชคให้ลาบเด้อมื้อนี้เลขลาวเด้อ ให้ได้โชคได้ลาบได้
<laughs> ที่มันญาติเบิ่งเลย
มาขอหวยนำพญาบึ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นหนังใจ
แล้วสิเห็นเท่า แต่เช้าจนเท่าค่ำผมว่าเพิ่นสิเอาขึ้นมาเนี่ย
ไปทุก
บ่บ่ ห้องสิบ่ได้นั่งดนบ่นี่มึง ผู้เพิ่นบักใหญ่เนาะ ไปหาหอยถาไปเอาขู่ไป เอาออกจากถุงยางเอาออก ถาเด้อพี่น้องเด้อเขาต้องได้รอถาน้ำพญาบึ้งเพิ่นเด้อ เพิ่นยังบ่ได้เอาออกมาเทื่อนี่
เป็นเป็นหูบ่
เท่าพรแดกเข้าไปแล้ว
เอา
คือแมงกับอานานะเพิ่นคือกับแมงมุมนะ
มีสามสนิทเนี่ยแม่น้อยคอ คอเลข สนิทเนี่ยแม่น้อยคออัน วานเอาตัวตรงแน่นอน
หนังถาก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ซะเมื่อคืนนี่พันมาอยู่ได้พอพร
บอกกินด้วย
เล่าให้ฟังหน่อยกว่า
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้เล่าแล้วนะ
บอก ยินตัวเด็ดคนนี้ไปเบิด ดึงแม่น้อยขึ้นบ่ขึ้นอย่าบ่
เออ
รูปเลยครับ
เอาเอาให้น้องพรยางไปจอบเบิ่งเลยพี่น้อง เขาสิบนนั้นนั่งเผาดนบ่นี่บ่
คันใดตัว คันใดตัวเด็กงามกะแบบนี้
ยังบ่
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
อะไรติ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วซะ
จะเหลืออีกอันหนึ่ง
เจ็ดหน่อยหนึ่ง
ใกล้แล้วเนาะ
เจอ
เอาพี่น้องไว้อันพรว่าให้ ให้แม่น้อยนะเมื่อท่าโลดบัดเพิ่นเห็นเลขอันเพิ่นดันขึ้นมาเลย อันพรสีขี่รถถีบขึ้นบอกแม่น้อยเองเพราะว่าคันเขาถ่าเนี่ย ยันคำบ่แล้วเพิ่นสิดันขึ้นมาเพิ่นยังบ่ดันขึ้นมาเลยนี่ เนาะพรเนาะ
เห็นสนหน่อยเดียว
เห็นสนมันน้อยหนึ่งเพิ่นว่า ข่อยผัดบ่เห็นซ้ำนี่
ไม่น้อยแน่ว่า
จักในใส่สน บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่น้อย
ฮะ
ห้ามบอกใครนะ
เออข่อยสิบอกให้บ่ข่อยก็ซื้อเอาเองข่อยนี่แหละ
มีแต่ไทย
ไปเอาผักกะแยงไปไปท้องบ่เอาหนึงมันนี่ ไปเอาผักกะแยงอยู่ไสเอา เอาอยู่หม่องได้ผักกะแยงนะ ไปตำใส่หมักตองก่อนเด้อ
ห้ามบอกใครได้
เออ
คือวานหายทองเห็นนำอยู่
เนาะ
สวย
ช่วยนะอีทองบ่
อืม <laughs> ไอ้ทองมันบ่พันเนี่ยมันช่วยเลย
เออยังฝันเนาะ
มีดวงอยู่เฮากับเจ้า
เออ เอาเอาซะเที่ยวหน้าบ่ต้องให้มา มานำดอกทองนะ เอาไปใส่เฮาสองคน
ดวงเสียไปเลยดวงเขาดึงเจ้ากำลังสิขึ้น เมื่อตกรอบย่อนเขาตีงูตายเนี่ย
อืม
ตกรอบไปเลยเขา
เลยบ่ถือเนาะ พักขะแยงเมื่อก่อนพี่น้องเอาลาไปละคลิปนี้พี่น้องเอ้ย เฮาถ้าให้น้องพรขึ้นไปแล้วก็สิบอก เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีลุงป้านา เลขศูนย์กับเลข ห้า
เลขศูนย์กับเลขห้าเนาะมันดันออกมาบึ้งเฮานะ
โดย
อืมพญาบึ้งเฮานั่นเฮาขึ้นมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลยพรเพิ่นขึ้นมาบอกว่าว่าเลขศูนย์กับเลขห้าเนาะ
โดย
โอเคเลขศูนย์กับเลขห้าเด้อพี่น้องศูนย์ห้าพี่น้อง เลขลาวเด้อพี่น้องเด้อมันดันออกมาแต่สองโตบ่บ่แม่นสาม
สาม สาม
เอาเลขหยังแหน่สามโต
เลข ใกล้สิลืมเลยเลขสุดท้าย
อ่า
เลขแปด
ฮะ
แปด
ศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์แปดแปดศูนย์ห้าเนาะ เอาเว่ามันจบได้พร
กะลี ดันออกมาสามใบนี่
เลขหยังใบแรกเลขหยัง
เลขห้า
เลขห้าใบที่สอง
เลขศูนย์
ศูนย์ใบที่สามเลขแปด
เลย
ห้าศูนย์แปดเด้อจ้าพี่น้องเด้อให้ซื้อกลับไปกลับมาเนาะเพื่อว่าอันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันโชคไผโชคมันเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะ
เลย
เอาดวงเนาะเอาตามดวง เอาไปตามโชคไปตามลาภเอาดีโดให้ทาพรแน่